สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับเต้หน่อไม้ฝรั่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอแรกที่ทำลงนะครับ ที่เป็นคลิปยาว ส่วนมากก็จะลงเป็นคลิปเรียวนะครับ ก็วันนี้เป็นวิดีโอแรกที่ทำลงเนาะ ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องความรู้พื้นฐานของหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ผมพยายามศึกษาแล้วก็นำความรู้ที่ได้ศึกษาจากในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมที่สนใจที่จะปลูก แล้วก็คนที่ต้องการคนที่ปลูกอยู่แล้วพูดผิดพูดถูก ก็อันนี้เป็นแปลงหน่อไม้ฝรั่งผมนะครับ อันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็แต่ช่วงที่ผ่านมาผมเอาหญ้าไม่ทันนะมันก็เลยยังไม่โตเท่าที่ควร แต่ก็ตอนนี้ดีขึ้นมาแล้วกำลังแตกยอดใหม่กำลังพุ่งครับ วันนี้โดนฝนมาด้วยเมื่อคืน ก็เลยกำลังเขียวชอุ่มเลยหญ้าเขาเขียว ก็เดี๋ยวผมจะมาเคลียร์หญ้าที่กลางร่องให้เสร็จนะครับ แล้วก็จะพรวนดิน ก็เดี๋ยวผมคลิปนี้จะเป็นให้ความรู้พื้นฐานไปก่อนแล้วกันเนาะไอ้ที่ว่าเราทำคลิปเดียวลงไปจะเอามารวมในคลิปนี้เลยนะครับหน่อไม้ฝรั่งเป็นพืชที่ปลูกแล้วสามารถอยู่ได้ถึง10 ปีนะครับ ก็เป็นพืชที่อยู่ได้แต่พอเริ่มเก็บแล้วนะครับ ก็จะได้ทุกวันนะครับ ส่วนวิธีการเก็บก็คือจะเก็บประมาณ2 เดือนแล้วก็อยู่เนี่ยมีช่วงที่พักต้นก็คือพักให้ต้นสะสมอาหารแล้วก็มาออกในรอบถัดไป โดยการเก็บแต่ละครั้งเขาจะเรียกว่ามีดนะครับ มีดแรกมีด2มีด3อะไรนี้เขาเรียกว่ามีดนะครับ มันเป็นคำศัพท์เฉพาะของหน่อไม้ฝรั่งเขา ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกมีดทำไม เพราะว่าก็ไม่ได้เอามีดตัดเท่าไหร่เราเอามือเก็บ <laughs> ก็หน่อไม้ฝรั่งนะครับ สามารถแทงหน่อได้ทุกวันนะครับ นี่เห็นไหมนี่ก็หน่อนึงนี่เนี่ยเก็บได้แล้วนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ25 เซนนะครับนู่นอะไรเห็นไหมยาวขึ้นมา ก็ทำไมถึงเก็บได้ทุกวันนะครับนี่คือตัวอย่างหน่อนี้เก็บได้เก็บหน่อนี้ไปหน่อนี้วันนี้ยังเก็บไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันสั้นพรุ่งนี้มาหน่อนี้ได้วันต่อไปมาหน่อนี้ได้ก็เนี่ยแหละครับทำไมมันถึงเก็บได้ทุกวันนะครับ ถามว่าปลูกยากไหม ปลูกไม่ยากครับ ปลูกหน่อไม้ฝรั่งไม่ยาก แต่ดูแลค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ก็หลังจากที่เราตัดสินใจว่าจะปลูกนะครับ เราต้องเตรียมดินก่อนเลยอันดับแรก เตรียมทั้งดิน เตรียมทั้งพื้นที่ อย่างแรกคือดูพื้นที่แต่เนี้ยผมโอเคสุดๆเลย เพราะว่าผมทำเองกับมือนะครับ ที่แปลงนี้เดี๋ยวผมขอขึ้นไปที่ถนนตรงนี้ก่อน คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ อาจจะพูดไปเรื่อยไป แต่ก็ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานไปก่อนแล้วกัน ก็ ที่แปลงนี้ ตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็นเนินเนินขึ้นมานิดนึง แล้วตรงนู้นเห็นไหม สังเกตดูมันจะมีความเคิร์ฟ มันจะมีความโค้งลงไปด้านนู้น สังเกตดูแปลงข้างล่างนะครับ ที่ปลูกข้าวโพดอันนั้นแปลงข้างๆกัน มันจะเป็นหุบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันจะเป็นร่องน้ำครับ ตรงนู้นสูงตรงนู้นต่ำอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นแต่จะเป็นแอ่งอยู่ตรงนู้น ตอนนี้ก็เป็นนะครับ แต่น้ำไม่ขังนะ เพราะว่าผมได้ดันโนนตรงนี้ ดันโนนตรงนี้ไปถมตรงนู้น ใครที่ติดตามในเฟซผมจะมีนะ ผมเอาลงไว้อยู่ ก็ผมพอถมปั๊บผมจะปรับระดับจากด้านเนี้ย ก็คือให้มันเทลงไปนู่นเลย ลงไปนู่น น้ำจะไม่ขังเลยนะครับ ไม่มีน้ำขังเลยสักหยดต่อให้ตกแรงขนาดไหน ไม่มีขังเลย นี่คือแปลงที่โอเคที่สุดที่ผมทำมา แล้วคราวนี้ก็อยู่ที่ใครจะดูแลบำรุงดินยังไง แล้วทีนี้จะใส่ขี้วัวใส่แกลบใส่อะไรเงี้ย แต่แปลงเนี้ยผมปลูกด้วยต้นทุนที่ต่ำ เพราะว่าผมไม่มีทุน แต่เป็นทุนจากธรรมชาติคือคนที่เช่าไว้รอบปีที่แล้วก่อนที่ผมจะมาทำเนี่ย เขาทำไว้รกมากๆคำว่ารกมากก็คือมีข้อดีตรงที่ว่าเราได้ต้นหญ้าครับ ต้นหญ้าแบบเนี้ย ต้นหญ้าแบบเนี้ย ผมไถหมกเลย เอาผานเจ็ดลาก ลากเสร็จก่อนพัก พักเสร็จปั๊บเอาผานสามไถกบ ไถกบเสร็จผานเจ็ดมาไถ พอไถเสร็จดัน ผมจะได้ปุ๋ยจากธรรมชาติตรงนี้ จากต้นหญ้าพวกนี้เป็นปุ๋ยจากธรรมชาตินะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่อะไรเลยทั้งสิ้นเลยนะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลย แต่เขาดูครับ คนดูความเขียว ดูความเสมอของสีนะครับ นี่คือหน่อไม้4 เดือนนะครับ ซึ่งได้เก็บแล้วนะครับ ไม่ได้คุยนะครับ แต่อันนี้มาแชร์ให้ฟัง แต่คนอาจจะบอกว่าโม้หรือเปล่า จะโม้ได้ไงครับ ก็มีหน่อให้ดูอยู่เมื่อกี้ นี่คือหน่อไม้4 เดือนจริงๆ ก็ต่อมาเป็นวิธีการปลูกนะครับ ก็ จะเริ่มตรงไหนดี เริ่มจากเมล็ดพันธุ์แล้วกัน เมล็ดพันธุ์ก็อยู่ที่พันธุ์ที่เราเลือกเลยเนาะ เมล็ดพันธุ์ก็ผมแนะนำนะครับ ให้เราเพาะใส่ถุงนะครับ ถุงเพาะชำนะครับ ถุงดำ ก็เพาะเสร็จปั๊บ ประมาณ 1 ถึง 2 เดือนแล้วค่อยเอามาลงนะครับ ถุงหนึ่งก็ใส่ประมาณ 1 ถึง 3 เมล็ด อันนี้ตามที่เรามีเมล็ดพันธุ์เลยนะครับ ก็ทำไมถึงเอาใส่ถุงนะครับ เพราะว่าแปลงเนี้ยผมเพาะใส่ถุงทั้งหมดเลย ข้อดีคือมันได้เก็บเร็วครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ถ้าเราไปซื้อเป็นต้นพันธุ์ที่เขาขุดมานะครับ ก็ลองคิดตามผมนะ อธิบายง่ายๆเลยคือ ถ้าเราขุดมา ไม่ว่าอะไรก็ตามรากจะขาด รากฝอย รากแก้วใช่ไหมครับ เป็นต้นไม้ รากหน่อไม้ฝรั่งเขาเหมือนกันครับ รากมันจะขาด พอรากขาดเขาต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู เนี่ย สมมติเราขุดมาแบบนี้ใช่ไหม พอเราเอามาลงปั๊บ ต้นที่อยู่ขึ้นมาแบบนี้ที่แตกเป็นต้นแล้ว มันจะต้องตายก่อนนะครับ มันไม่เรียกว่าตายหรอกครับ มันจะทิ้งต้นทิ้งใบ เพื่อที่จะรักษาเหง้าที่อยู่ในดินนะครับ เพราะว่าเหง้ามันช้ำ มันโดนขุดมา มันช้ำ มันต้องดูแลตัวเองก่อน มันต้องแตกรากใหม่ก่อน มันถึงจะเขาเรียกว่าขยายรากไปต่อได้ และแตกต้นพันธุ์ขึ้นมาใหม่ เข้าใจตามถูกไหม เข้าใจตามผมไหม ก็คือทิ้งต้นเก่ารักษาราก แล้วจากนั้นค่อยแตกขึ้นมาใหม่ แต่กับการเพาะใส่ถุง เรามีดินอยู่ในถุงอยู่แล้ว เราเพียงแค่แกะถุงออก แล้วเอาทั้งดินเลยน่ะลงไป รากไม่ช้ำครับ รากไม่ช้ำเลย พอมันลงไปปุ๊บ รากที่มันมีอยู่แล้ว มันก็จะพร้อมที่จะฟึบเข้าใจไหม มันจะกระจายตัวหาสารอาหารใหม่ๆรอบๆ เราก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรื่องปุ๋ยคอกเดี๋ยวผมจะพูดนิดนึงเสริมให้ แต่เดี๋ยวจะไปทำเป็นคลิปเจาะลึกให้อีก เพราะว่ามันสำคัญมากปุ๋ยคอกเนี่ยพอมันแตกรากปั๊บมันเขาต่อได้เลย ต้นที่มีอยู่แล้วก็แตกต่อได้ ไม่จำเป็นต้องไปทิ้งแล้วแตกใหม่ให้มันมีให้มันเปลืองพลังงานของมันนะครับ นี่แหละครับทำไมถึงได้เก็บเร็วนะครับ แปลงนี้เพราะว่าเราเพาะใส่ถุง นี่คือ keyword สำคัญเลย ผมจะบอกให้นะครับ การทำหน่อไม้ฝรั่งเริ่มต้นทำให้ตัวเองลำบากมากที่สุด มันถึงจะได้ผลผลิตดี แล้วก็เร็วนะครับทำไมถึงต้องทำให้ตัวเองลำบากกรอกดินใส่ถุงเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยมันใช้ต้นกี่พันต้นใช่ไหม ก็ลองคำนวณดูครับ ถ้าปลูกถี่ก็ 30 เซนนะ 30 เซน ความยาวที่เราเท่าไหร่ สมมติ 100 เมตรใช่ไหม ก็เอา 100 เมตรหารด้วย 30 เซน ได้จำนวนต้นต่อหนึ่งแถว แล้วเอาไปคูณด้วยจำนวนร่องทั้งหมดที่เรามี สมมติความกว้างของแปลงเรากว้าง 200 เมตร ก็เอา 200 เมตรเนี่ยตั้งแล้วหารด้วยระยะห่างของร่อง สมมติ 200 เมตร ระยะห่าง 1 เมตร ต้องได้ 200 ร่อง อะไรประมาณนี้ เราก็เอาจำนวนร่องจำนวนต้นไปคูณทีนี้ มันจะได้จำนวนที่เรา จะต้อง รู้ว่าเราจะต้องเพาะต้นพันธุ์เท่าไหร่นะครับ พอจะเข้าใจไหม พอเราคำนวณมาปั๊บเราก็จะเพาะใส่ถุงได้ซื้อถุงมาถูก โอเคไหม พอเราเพาะใส่ถุงเอาดินใส่มันเหนื่อยนะการที่จะต้องไปหาวัสดุหาดินหาอะไรมานั่งก่อมันนานครับมันเหนื่อยแต่สิ่งที่เราได้มาผมว่าคุ้มนะ คุ้มมากด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอามาปลูกแบบต้นพันธุ์เราซื้อมาแบบเนี้ย อายุ2 เดือนถึง4 เดือนเนี่ย ต้นละ2 บาท3 บาท5 บาทเนี่ยแล้วแต่พื้นที่ ผมไม่โจมตีนะไม่ได้ว่ามันไม่ดี มันสะดวกครับเราเอามาปลูกเราก็ขุดหลุมแล้วเอารากลงเลยมันก็ได้ครับเราไม่ต้องเสียเวลาสำหรับคนที่ไม่มีเวลาคนที่มีงานประจำแต่อยากปลูกอะไรเงี้ย ได้ครับได้เหมือนกันแต่ ระยะเวลาในการฟื้นตัวของมันจะนานกว่าแบบเพาะใส่ถุงนะครับนี่จากประสบการณ์เลยเพราะว่า แปลงนู้นมองไม่เห็นเลยบางนู่นนะครับจะมีแปลง 2-3 ปีของผม ปลูกโดยการ ขุดรากมา ทำไมถึงผมถึงกล้าพูดเพราะว่าผมก็เคยมาแล้วครับเคยทำมาแล้ว เราขุดรากมาแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แปลงนั้นนะกว่าจะโตมาเจออากาศร้อน แล้วถ้าน้ำไม่พอ เราก็จะสูญเสียนั่นเอง แปลงนั้นผมซ่อมไปเป็นพันๆต้นเลยนะ มันไม่ขึ้นอ่ะ พอมันไม่ขึ้นมันก็ ลำบากเราถูกไหมครับ เราทำให้ตัวเองลำบากมากที่สุด เพื่อที่เราจะ เขาเรียกว่าไง จะได้เซฟเวลาที่เราจะต้อง เสียไปในอนาคต ก็มีประมาณนี้ นะครับสำหรับการ ปลูกหน่อไม้ฝรั่งก็มันมีอีกเยอะแยะมากมายเลยครับถ้าจะให้พูดในคลิปเดียวมันก็จะ ยากหน่อยแล้วเนาะ เพราะว่ามัน โอ้ย ตอดไม่ขึ้น มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ปลูกแล้วขึ้นมาแล้ว ทำยังไงต่อ ดูแลยังไงต่อ ต้องพรวนร่องไหม กลบโคนไหม ใส่ปุ๋ยตัวไหนนะครับ ก็เอาเป็น EP ต่อไปแล้วกันเนาะ EP นี้ก็ 10 กว่านาทีเข้าไปแล้ว ขนาดพูดแทบไม่ได้หยุดเลยเนาะ ก็ถือว่าเป็นการมาแชร์ประสบการณ์แล้วกัน ก็แฝงไปด้วยความรู้เล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับหน่อไม้ฝรั่งนะครับ นี่ก็เก็บหน่อไม้ฝรั่งนะ แต่ฝนมันตกมันเก็บยากเห็นไหม เห็นน้ำไหมครับ มันค่อนข้างที่จะลื่นเนาะ โอเค ขอตัวทำงานก่อนแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ฝากติดตามในทุกแพลตฟอร์มด้วยทั้ง YouTube Facebook TikTok นะครับ เต้หน่อไม้ฝรั่งนะครับผม ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย ติดตามเด็กตัวเล็กๆที่ต้องการพัฒนาและเขาทำเกษตรไปกับทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ